วันนี้เคสนี้น้องเขาเป็นอะไรมาคะ
ถ้าเรียกทางการแพทย์เป็นเคส acute บาดเจ็บเฉียบพลัน
คืออะไรอะคะ
กลุ่มอาการพวกนี้จะเป็นกลุ่มอาการเขาเรียกว่าโรคไร้เชื้อ ซึ่ง นับวันก็จะเจอมากขึ้นมากขึ้น อย่างเนี้ยก็คือเฉียบพลัน เฉียบพลันเกิดจากอุบัติเหตุ
วันนี้คนไข้โดนอะไรมาคะ
เล่นสเก็ตแล้วล้ม
อย่างของน้องนี่ก็คือในท่าอย่างนี้ใช่ไหมที่จะตึงมากลองพลิกดูนะ เนี่ยได้แค่นี้
ใช่ครับ
การที่ว่างออย่างนี้ไม่ได้ได้แค่นี้น่ะ นั่นก็แปลว่าเกิดการกระทบเมื่อเกิดการกระทบอย่างรุนแรงมันทำให้เกิดการตีกลับสะดุ้งของกระแสประสาทอย่างที่น้องบอกว่าพอล้มรู้สึกขึ้นมาตรงข้อศอก
แบบนี้ถือว่าอันตรายไหมคะหมอ
อ๋อไม่ฮะไม่ได้อันตรายแต่ว่าก็ต้องแก้ไข เพราะถ้าเกิดว่าปล่อยไว้จากเฉียบพลันถึงระยะเวลาหนึ่งมันก็จะกลายเป็นเรื้อรัง พอเรื้อรังเนี่ย รักษายากกว่า
ในกรณีนี้ถ้าเฉียบพลันแบบนี้ค่ะมีวิธีการปฐมพยาบาลเบื้องต้นด้วยตัวเองก่อนไหมคะ
ครับ มีฮะแล้วก็ควรทำอย่างยิ่งใช้น้ำแข็งใส่ในถุงแล้วก็มาอังไว้เลยการใช้น้ำแข็งคือเราใช้ความเย็นเพื่อไปกระตุ้นให้หลอดเลือดหดตัวเพราะยังไงมันจะขยายตัวอยู่แล้วเลือดก็จะมาข้างตรงนี้เยอะ แล้วมันจะพาให้บวม
ถ้าสมมุติว่าไม่ได้รักษาปล่อยมันไปอย่างเงี้ยจะมีเอฟเฟกต์อะไรกับร่างกายไหมคะ
มีฮะโดยส่วนใหญ่แล้วคนไข้คือเกือบร้อยทั้งร้อยฮะพอเราขยับท่าไหนแล้วมันปวดมันตึงเราก็จะหลีกเลี่ยงอันนี้เป็นปกติเมื่อเราหลีกเลี่ยงใช้ในท่านั้นทีนี้ร่างกายก็ดึงพังผืดมาปะมายึดตามจุดที่อักเสบแล้วก็ปะหนาขึ้นหนาขึ้นเส้นเอ็นมัดกล้ามเนื้อมันก็หดตัวแล้วมันก็ไม่คลายมันก็ร้างเรื่อยๆจากที่ว่าได้แค่นี้มันก็จะค่อยๆค่อยๆตรึงขึ้นตรึงขึ้น ในกรณีของ รักษาโดยการใช้ยาเพื่อไปโปรเซสกระบวนการเหล่านี้คือยาแก้ปวดยาคลายกล้ามเนื้อมันไม่ได้ไปรักษาตรงจุดที่เป็นปัญหา ในขณะที่ยาออกฤทธิ์ทีนี้พอไม่ปวดเราก็กล้าที่จะยกกล้าที่จะใช้ในท่านั้นๆพอฤทธิ์ยาหมดอาการทุเลาลงเราก็อาจเติมเข้าไปอีกตัวที่รักษาก็คือตัวเราเอง ไม่ใช่ยา
อ๋อหมอกำลังจะบอกว่าถ้าน้องเขาแบบว่าไม่ได้มาหาเราที่คลินิกแต่เลือกที่จะไปโรงพยาบาลโรงพยาบาลก็จะจ่ายเป็นพวกยาแก้อักเสบยาคลายกล้ามเนื้อมาให้แบบนี้ถูกไหมคะ
ครับ ครับโดยพื้นฐานปฏิบัติจะเป็นอย่างนั้น
ขออนุญาตย้อนกลับไปที่คำถามเมื่อกี้นี้ค่ะหมอว่าถ้าสมมุติว่าเกิดแบบเฉียบพลันแล้วหมอแนะนำว่าให้ใช้น้ำแข็งประคบเนี่ย
ครับ
ควรจะประคบนานแค่ไหนคะ
ก็ประคบจนว่ามันทุเลาไม่บวมไม่ปวดมากขึ้น
ถ้าหลังจากประคบน้ำแข็งอะไรเรียบร้อยแล้วอะค่ะทีนี้ขั้นตอนต่อไปเรามีวิธีการรักษาตัวเองยังไงต่อไปอีกไหมคะ
ต้องยืดต้องฝืนยืดถึงจะรักษาไปรักษาด้วยวิธีไหนก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วก็ต้องทำให้มันกลับไปยืด เป้าหมายอยู่ตรงนั้น
อาการบาดเจ็บเฉียบพลันพวกนี้ก็คือจะรักษาได้ง่ายกว่าพวกเรื้อรังไหมคะ
อ๋อ ก็ง่ายกว่านะ
หมดคำถามแต่เพียงเท่านี้นะคะหมอเพราะว่าเดี๋ยวหมอจะต้องใช้สมาธิไง
ครับ ครับ
ขอจบวิดีโอนี้เท่านี้นะคะ